จริงๆแล้วตลาดเนี้ยเขาจะมีกฎกติกาโดยที่เขาไม่มาบอกเราหรอกว่ากฎกติกาของเขาคืออะไรแต่เรารู้เพราะอะไรเพราะว่าตลาดเนี้ยค่ะมันเป็นตลาดการเงินด้วยการที่เราเอาเงินของเราอะมาแปลงเป็นตัวเลขตัวเลขอะค่ะเราสามารถที่บริหารจัดการตัวเลขนั้นได้ยังไงคือเงินเนี่ยมันจับต้องได้ถูกไหมแต่พอมันกลายเป็นตัวเลขในบัญชี ตัวเลขเฉยๆอะค่ะเราจะไม่ได้ค่อยแบบเห็นคุณค่าเพราะมันไม่สามารถที่จะจับต้องได้ไงแต่นั่นแหละคือเรื่องที่มันเป็นดาบสองคมอะนะคะ พอเราเห็นตัวเลขเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบอยากจะได้แต่ลืมว่าตลาดเนี้ยมันจะต้องมีการจัดการความเสี่ยงอันนี้คืออันดับแรกแต่การจัดการความเสี่ยงอย่างเดียวไม่พอนะคะ คือคุณมีวิธีการบริหารความเสี่ยงนะมีค่ะโอ้โห MM Money Management ดีมากใช้การบริหารความเสี่ยงดีมากแต่ไม่มีเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ในการทำกำไรไม่มีประโยชน์ค่ะคือมีแค่วิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงเฉยๆ แต่วิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงมันต้องมาพร้อมกับกลยุทธ์อะเพราะว่าถ้าไม่มีกลยุทธ์ในการทำกำไรอะค่ะบริหารไปบริหารมาบริหารไปบริหารมามันก็ลดลงไปเรื่อยๆนึกออกไหมคือต่อให้เราจะส่งทหารเข้าไปเท่าไหร่ก็ตามทหารชุดนั้นก็แพ้หมดเลยกรณีแบบนึกถึงการเล่นเกมนึกออกไหมถ้าเราไม่มีกลยุทธ์นั้นอะนะคะไม่มีประโยชน์เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันต้องมีทั้งกลยุทธ์ในการบริหารจัดการพอร์ตหรือความเสี่ยงก่อน เพื่อที่เราจะได้อยู่ในตลาดได้นานๆคือพูดง่ายๆคือทุนไม่หมดอ่ะคือถ้าทุนไม่หมดหรือทหารที่อยู่ในกองกำลังของเรามันไม่หมดไปซะก่อนอ่ะนะคะไม่ได้ล้มหายตายจากไปซะก่อนเราก็ยังสามารถที่จะยังคงยืนอยู่ในตลาดนี้ได้แต่ถ้าเรามีจำนวนเงินหรือทุนก็จริงนะหรือจำนวนทหารนี่คือเปรียบเทียบนะคะแล้วเราก็มีกลยุทธ์ในการทำกำไรด้วยนั่นแหละมันจะทำให้เรายืนระยะได้ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ต้องชนะเป็นส่วนมากนะไม่ใช่แพ้เป็นส่วนมากต้องชนะเป็นส่วนมาก เราถึงจะสามารถที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้ตลอดไป